สวัสดีครับเพื่อนๆ 10:44 น.วันอังคารที่ 16อ้าววันนี้หวยออกมีนาคมพุทธศักราช 2564 ครับมันคือที่ไหน มันคือ อะไรมินิบิ๊กซีตลาดท่าอิฐ2มีเลข2นะ นี่มีขายอะไรมีขายแพนเค้กเนี่ยนี่ก็ขายแพนเค้กแพนเค้กอันเท่าไหร่
แพนเค้กกล่องละ25
กล่อง25มีหลายไส้มีหลายไส้มีโตเกียวด้วยใช่ไหมเนี่ย นี่ไส้กรอกดูจะใหญ่ๆนะ นี่เป็นของดี มีปูอัด มีหมูยอมีหลายไส้มีไอ้ไส้กรอกห่อด้วยแฮมนะมีไข่นกกระทา มีหลายแบบนี้ก็ซื้อแล้วนี่ซื้อแล้ว ทำกันร้อนๆเลยร้อนลวกปากมีป้ายเขียนว่าราชาขนมโตเกียวนะ12 บาท12 บาท16 บาทแพงสุด25ถูกสุด12ไอ้ทางถูกสุด8 บาทมี QR code มี LINE แอดLINE แอด โอเคเพชรเจ้าเก่าไม่ได้เพชรเจ้าใหม่ เพชรเจ้าเก่า แต่เราไม่ได้กินในนี่ด้วย ไอ้ฝั่งตรงข้ามในตลาดท่าอิฐนะมีการซื้อหวยไปดูหน่อยไหมนะเขาซื้อหวยกันวันที่16นะ ดูหน่อย เขาซื้อหวยกัน ทุกคนก็มีความหวังกับการ กับสลากกินแบ่งรัฐบาล
ดูก่อนเลยนะคะวันนี้หวยออกแล้วชอบเลขไหนดูก่อนเลย
ก็ทุกคนมีความเชื่อว่ากูจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ซื้อไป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  ซื้อไปไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ถูก2ตัวแล้ววะไอ้ถูก2ตัวถูก3ตัวแล้ววะ ก็ต้องมีความเชื่อก่อน มีความเชื่อว่ากูจะถูก ไก่เว้ยไก่เฮ้ยไก่ โอ้ นะ โหใหญ่เว้ย ใหญ่เงี้ย น่ากินน่ากินนะ ก็อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีท่าอิฐ2นี่มากินไก่ร้านป้าได้ป้าขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
หลายปีแล้ว
10 20 30เท่าไหร่ดี
ประมาณนั้นอ่ะ30
โอ้ไม่ทำอาชีพอื่นเลยรวยเละเทะไปเลยโอ้โหสุดยอดเขาทำ30 ปีมันต้องอร่อยนะเว้ย
ขายขนาดนี้ไม่รวยก็ไม่รู้
ไม่ทำอาชีพอื่นเลยหมูก็ไม่ทำปูก็ไม่ทำกุ้งก็ไม่ทำทำไก่ นะมากินก็ได้
ไก่กับส้มตำ
ส้มตำด้วยนะตลาดท่าอิฐนะ ตลาดท่าอิฐมาได้ถ้าเจอป้ายตลาดท่าอิฐเนี่ย ก็จะมีเซเว่นมีเซเว่นก็มีคุณป้าเลยนะ มากินได้มากินได้น่องใหญ่น่องใหญ่อันน่องราคาเท่าไหร่ น่องละ
3 40 35
ประมาณนี้ที่สำคัญมีเราไม่เคยแพ้ เราไม่เคยแพ้คนละครึ่งก็มีทุกอย่าง นะมาซื้อกันมาซื้อกัน รีบๆมานะโอเค เดี๋ยวหมดโอเคขายกี่โมงกี่โมง
นี่เหรอ
เปิดกี่โมง
เปิด10 โมง
เปิด10 โมงปิด
ปิด แล้วแต่ของหมด
โอเค10 โมงในพรุ่งนี้คนมาเยอะทำไงวะ ผมปล่อยคลิปนะโอเค เอาไว้ปล่อยช่วยเขาปล่อยหน่อยนะช่วยปล่อยข่าวสร้างภาพหน่อย เดี๋ยวนี้มีรถเมล์สาย69มานะมาไม่ได้ก็มารถเมล์สาย69สาย69สาย69ไป ทุกคนจะมีโลโก้เราไม่เคยแพ้นะ มีโลโก้คนละครึ่งด้วย คุณชิปทำก็ซัดข้าวมันไก่แล้วครับเป็นเกาไม่เคยกลัวครับกินก่อนเลย เป็นไงรสชาติครับ
เหยียบ
ได้ข่าวเป็นร้านประจำใช่ไหมร้านประจำเลยนะซัดเข้าไปครับฟับ
ร้านประจำร้านประจำร้านประจำ ขาประจำ
เป็นไงครับ
กินเพื่ออยู่
อันนี้มีไก่ทอดด้วยนะ แล้วก็มีเครื่องในด้วย
กินเพื่ออยู่กินเพื่ออยู่
เสร็จปุ๊บอ่านหนังสือพิมพ์ครับ โอเคตามผมมั่งผมสั่งมั่งนะ เนื้อหน้าอกไม่หนังครับ เนื้อหน้าอกไม่หนังไม่ผัก โอเคดู step
ตามนี้นะ
ตอนนี้ครับดู step การสับของพี่เขาหน่อย
ธรรมดานะ
ธรรมดาธรรมดาดู step การสับ ไปยังไงหยิบจาน จานก็มีคนสั่งกลับบ้านนะสั่งกลับบ้าน จานตักข้าว ตักข้าว ลงไป ถุงมือใส่นี่อนามัยแล้วอนามัยแล้ว
อนามัยไปแล้ว
อนามัยทำการ สับไก่ป้าบป้าบเฉือนเฉือนเฉือน ตึ๊ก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 หน่อย ตึ๊กตึ๊กหน่อยสังเกตเขาไม่ตบนะนี่เขาไม่ตบนี่ร้านนี้ไม่ตบ สับแตงสับแตงนี่ทั่วไปจะตบไก่นะให้มันเยอะๆ
ไม่ตอบครับผม
ร้านนี้ไม่ตบ มันต้องมีอะไรบางอย่างนะตบก็ไม่ตบเนี่ย
ไม่ตอบ
ไม่ผักพี่ไม่ผัก
อ๋อไม่ผัก
กลัวผักพี่กลัวผักกลัวผักกลัวผักเก็บไว้คนอื่นพี่กลัวผัก โอเค
แดงอ่ะใส่แล้ว เอาหรือเปล่า
ร้านนี้เปิดขายมากี่ปีแล้วพี่
3 ปีครับ
3 ปีนะรับประกันคุณภาพ3 ปีเจ้าถือเป็นเจ้าเก่าเจ้าใหม่เนี่ย ดูว่าก็เก่าแล้วนะ3 ปีเก่าแล้ว3 ปีเริ่มเก่าแล้วเริ่มเก่าแล้ว
ไม่เก่ามาก
ติดป้ายยังไม่เก่าติดป้ายหน่อยป้ายติดป้ายอะไรนะข้าวมันไก่อะไรอ่ะ ชื่ออะไรพี่
โกศินทร์
โกศินทร์ เกือบเก่า นะเกือบเก่าธรรมดา35พิเศษ45
ป้ายข้าวมันไก่ก็รู้แตกลายงาเก่าไม่เก่าครับ
แตก ข้าวมันไก่แตกรายงานเลย สูตรไหหลำแท้ โอเค ลองกินดูลองกินดู ลองกินดูนะ ลองกินดู ลองกินดูลองกินดู ลองกินดูลองกินดู เริ่มต้นเลย ช้อน ไก่ ลองดูไก่ก่อนอันดับแรก นี่ไก่ น่าอยู่ ไม่ขิงด้วยนะ ขิง พริกไทย พริกไทย ดูน้ำซุปน้ำซุปอร่อยไหม เพราะทีเด็ดบางทีอยู่ที่น้ำซุปนะ น้ำซุป ร้อนอร่อย โอเคขอจบการรายงานเท่านี้ ก็มากินกันตลาดท่าอิฐ มีไก่ย่างป้า มีข้าวมันไก่ มีโตเกียว